สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะพบกับครูฝนอีกแล้ว เป็นยังไงบ้างคะลูก หยุดอยู่บ้าน เรียนออนไลน์ บางคนบอกว่าสนุกมากเลยค่ะ ครูเตรียมวิดีโอมาได้น่าสนใจมาก แต่บางคนกลับบอกว่าไม่สนุกเลยค่ะคุณครู หนูอยากเจอเพื่อนๆ หยุดอยู่บ้านไม่ได้เจอเพื่อนๆเลย ไม่เป็นไรนะคะลูก วันนี้กลับมาพบกับครูฝนในรายวิชาสุขศึกษา ก่อนที่ครูฝนจะพาเข้าสู่บทเรียนนั้น ครูฝนมีภาพมาให้นักเรียนได้ดูกัน จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ภาพนะคะ หนูมาดูที่ภาพ เป็นภาพของโดมิตะกับชิซุกะนั่นเองนะคะ ระหว่างสองคนนี้ครูอยากให้นักเรียนป หนึ่ง เนี่ยช่วยครูฝนสังเกตหน่อยซิว่าสองคนนี้มีอะไรที่แตกต่างกัน อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊ง อะไรคะลูก โดมิตะเนี่ยเป็นผู้ชาย แต่ชิซุกะเนี่ยเป็นผู้หญิง ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ อ่า วันนี้ความเป็นผู้ชายกับความเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเกี่ยวข้องอะไรกับบทเรียนของครูฝน เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่อง ฉันเป็นใคร เพศชายและเพศหญิงคืออะไร เรามาดูกันเลยค่ะ โดยธรรมชาติแล้วนะคะนักเรียน คนเราเนี่ยแบ่งได้สองเพศด้วยกันนะคะลูกก็คือเพศชายและเพศหญิง อ่า สังเกตดูตัวเองสิคะว่าเราเป็นเพศชายหรือเพศหญิง โอเค ทุกคนมีคำตอบอยู่แล้วว่าเราเป็นเพศอะไรนะคะ ซึ่งแต่ละเพศเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะอวัยวะเพศที่จะแสดงว่าเป็นเพศชายหรือว่าเป็นเพศหญิงนั่นเอง เพศชายนะคะ เพศชายก็คือเด็กและผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย เช่น ปู่ ตา ลุง พ่อ พี่ชาย น้องชายนั่นเอง ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่เพศหญิง เพศหญิงคือเด็กและผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง เช่น ย่า ยาย ป้า แม่ พี่สาว น้องสาวนั่นเอง เพศหญิงและเพศชายในวัยนี้จะมีลักษณะ ภายนอกที่คล้ายกัน แตกต่างกันตรงลักษณะของอวัยวะเพศค่ะ มาดูนะคะในกรอบสีเขียวหนูเห็นไหมคะลูก อ่ะ ในกรอบสีเขียวนะคะ ลูกศรเนี่ย ไอ้มุมแหลมๆเนี่ย มันจะชี้ไปที่ผู้อะไรคะ ผู้ชายนะคะ เขาบอกว่าผมเป็นผู้ชาย มีผม สั้น ใส่กางเกง ชอบเล่นฟุตบอล พูดลงท้ายว่าครับ อ่า ไหนใครเป็นแบบนี้ยกมือขึ้นค่ะ โอเค ต่อมานะคะ ในกรอบสีชมพู และอ่า ไอ้มุมแหลมๆเนี่ยมันชี้ไปที่ผู้หญิง นะคะ เขาบอกว่า หนูเป็นผู้หญิง มีผมยาว ใส่กระโปรง ชอบเล่นตุ๊กตา พูดลงท้ายว่าค่ะ อ่า ทีนี้ไหนใครเป็นแบบนี้บ้าง โอเค เด็กนักเรียนทุกคนนะคะ น่าจะเข้าใจแล้วว่า บทเรียนที่เราเรียนเรื่องเนี้ย เรื่องอะไรคะลูก ฉันเป็นใครเนี่ย มันหมายถึงอะไร ทีนี้หนูเรียนไปแล้ว หนูรู้หรือยังว่าหนูเป็นใคร ไหนใครเป็นเพศ ชายยกมือ อ่า ไหนใครเป็นเพศหญิงยกมือค่ะ เก่งมาก ถ้าวันนี้นะคะ หนูเข้าใจเรียบร้อยแล้ว คุณครูนะคะ มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำ ไม่ยากนะคะลูก หนูทำเสร็จ หนูนำส่งครูประจำชั้น นะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ ในคาบหน้า สวัสดีค่ะ